ความฝันของผม
เมืองเสียง
ความฝันของหมู่เฮา
My dream.
ความฝันมันทำให้เรามีเป้าหมาย
ผมฝันอยากเป็นนักเทควันโด สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศครับ
อยากปาดนตรีไทยไปเวทีโลก
ฝันอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ครับ
ฝันอยากจะเห็นน่านมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
I would like to be a professional TV host.
การที่เราจะประสบความสำเร็จหรือว่าไปถึงเป้าหมาย ต้องฝึกฝนมากขึ้น เพื่อที่จะไปถึงในสิ่งที่เราต้องการ
หนูอยากเก่งเหมือนพี่เมย์ค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
มุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกฝน
ผมจะตั้งใจติวหนังสือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอย่าหยุดพยายาม อย่าหยุดที่จะเชื่อในตัวเอง
หาโอกาสหาประสบการณ์เพื่อต่อเก่า
ต่อยอดไปเรื่อยๆ ให้ผมเก่งมากขึ้นครับ
ต้องภาคเพียรฝึกฝนค่ะ เพื่อที่เราจะได้ถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้
น่านมีความฝัน
มีแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่น